ค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรามีกิจกรรมดีๆค่ะคณะแพทยศาสตร์นะคะร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะก็จัดโครงการดีๆนะคะดีต่อใจไม่ทอดไม่ทิ้งค่ะเปิดรับบริจาคน้ำมันพืชใช้แล้วเพื่อนำไปผลิตน้ำมันไบโอดีเซลรายได้จากการขายน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนี่แหละค่ะก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งนะคะ
ก็สามารถมาร่วมกันบริจาคได้ที่โรงอาหารชั้นใต้ดินโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาในวันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ค่ะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ชมรมจิตชมพูคณะแพทยศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า สี่ สาม เก้า ห้า หก ค่ะช่วงนี้คุณผู้ชมที่ทำกับข้าวก็เตรียมถังแกลลอนไว้เลยในการใส่น้ำมันที่เราต้องทิ้งจากปกติเนี่ยเก็บเอาไว้เลยค่ะแล้วก็นำมาบริจาคให้ที่สถานที่ที่เราพูดไว้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ในวันที่ แปด และ เก้าพฤษภาคมนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่ามีการประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปก็ได้สำหรับร้านค้าไหนที่เรารู้จัก
ค่ะ
อ่ะ บอกว่าน้ำมันเนี่ยใช้แล้วก็ไปช่วยเหลือ
เช่นร้านอาหารร้านไก่ทอดหมูทอดหรือว่าลูกชิ้นทอดเนี่ย
คนอื่นได้ ค่ะ อืม
ก็มีน้ำมันที่เหลือเยอะอยู่แล้ว
อืม ค่ะก็
ก็สามารถนำไปบริจาคช่วยผู้ป่วยได้นะคะ
ค่ะ ก็ถือเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นโครงการใกล้ตัวนะคะ ที่ช่วยเหลือสังคมไทยได้ด้วยค่ะ